หนาใครมาท้า พนันมาชนกับเรือฉัน ว่าเรือฉันมันเรือใหญ่ ชนกับใครไม่เคยกลัวให้มาลูกเลยนะฉันร้องหมากลังว่ะ
ไม่ใช่ มันเห็นเห็นฉันลุก
ไอ้กินมันลุก
เออ
ไอ้กินมันลุกยืน
มันเออใช่ไหมล่ะ
เออว่ะ นี่พอจะตีลูกไม่จริง
มัน เออ
เพื่อนกันเออ
เพื่อนกันใช่ไหมล่ะ
ว่าเรือฉันเรือใหญ่ ชนกับใครไม่เคยกลัวแม่เคยชนลำมาจนหัว แตกอา อันนี้มันเรือบรรทุกและเคยสมบุกสมบันก็กาบเรือของฉัน คืบว่าไอ้นี่มันเรือตังเกน่าลงทะเล มาไม่น้อยก็นี่มันเรือบรรทุกหอย บรรทุกปลา เรือแกมันเรือมาดคงไม่มีวาสนาจอดอยู่ในคูคลองอย่าจ้องมองไปสิไอ้หาชนกับฉันอย่างว่า หัวพัง เอ่ย
ฉันอยากว่าหัวพังเลย
จอดอยู่ในคู
เวลารับคอยจะคนเวลาลูกๆครับ ลูกๆเวลาเล่นเนี่ยบางทีเนื้อเนี่ยไม่ได้ ด้นกันมาอย่างกระเจงเนี่ยบางทีพ่อพ่อก็จ้องอีคำรับหลังเนี่ยไม่เคยได้
ใช่
นี่คือคำหลังแล้วก็หาคำลงแม่
บัวผักก็เป็นครูนะใครก็รู้ทั่วหน้า
อะไร
ปตทเงินมาให้ก็ดีใจหนักหนากันเสียเมื่อเวลา นี่เอ้ย
ก็ต้องไปทวนอีกทำไม
อันนี้นะที่แม่ร้องเนี่ยนะ
กลับไปทวนที่ตาม